สวัสดีครับแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เอา แดดเริ่มออกแล้วพี่น้อง อากาศอุ่นขึ้นแน่หน่อยนึง ว่าหันหนาวนะครับ เอา มื้อนี้จะมาคุยกับพี่กับน้องเกี่ยวกับปุ๋ยนะครับพี่น้อง ปุ๋ยธาตุอาหารพืชนะครับ ว่ามันมีอยู่ไสแน่ อันใดเฮาสิได้แล่นหามาใส่ อันใดเฮาสิบ่ได้หามาใส่ อยู่ในดินมีธาตุหยังแน่ที่เฮาบ่จำเป็นต้องเติมลงไปนะครับ <coughs> ธาตุอาหารพืชนะครับ ตามที่เขานักวิชาการเขาวิเคราะห์มา เขาบอกว่ามีจริงๆ อยู่ 17 ธาตุนะครับ ที่มีความจำเป็นกับพืช ที่พืชจำเป็นต้องใช้ มีอยู่ 17 ธาตุ จริงๆ อยู่ในธรรมชาติในโลกเฮานี่ มีธาตุหลายกว่า 17 นะครับ หลายกว่า 17 ธาตุนะครับพี่น้อง โดยนักวิชาการเขาเอาพืชนี่ไปวิเคราะห์นะครับ เอาเซลล์ของพืชเนี่ยไปวิเคราะห์หาธาตุต่างๆ ที่ประกอบอยู่ในเซลล์ของพืชนะ พบว่ามีถึง 92 ธาตุเลยทีเดียวนะครับพี่น้อง ที่ประกอบอยู่ในพืชเด้ แต่ว่าวิเคราะห์ลงไปอีกก็เห็นว่ามีเพียง 17 ธาตุเท่านั้นที่เป็นประโยชน์กับพืช ที่พืชจำเป็นต้องใช้ว่าซั่น ส่วนนั้นเป็นองค์ประกอบซื่อๆ อย่างเช่นพี่น้องอาจจะเคยได้ยินไคโตซานจังซี้นะครับพี่น้อง เมื่อใช้กับพืชทำให้พืชแข็งแรง เจริญเติบโตดี ก็เป็นเพียงธาตุเสริม บ่ได้เป็นอาหารนะครับ บ่ได้เป็นธาตุอาหารพืชนะครับพี่น้อง อาจจะเข้าไปอยู่ในเซลล์ของพืชก็จริง ซ่อยให้พืชแข็งแรงก็จริง แต่บ่ได้เป็นอาหารพืช นอกจากไคโตซานแล้วก็มีซิลิคอน ซิลิก้านี่ก็เข้าไปอยู่ในเซลล์ของพืชได้คือกัน เฮ็ดให้พืชแข็งแรง แข็งแกร่ง มันวาวนะครับ ตั้งตรง แต่ว่าหากบ่ได้เป็นธาตุอาหารพืช แต่ที่เป็นธาตุอาหารพืชจริงๆ นะ มี 17 ธาตุนะครับพี่น้อง 17 ธาตุ แล้วก็มีอีกสามธาตุที่เฮาบ่ค่อยเว้าถึง เนื่องจากว่ามันมีอยู่ในธรรมชาติ พี่น้องบ่ต้องไปแล่นหามาใส่ มันมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีเพียงพอ เบิดบ่เป็นธาตุอาหารพืชสามตัวนี่นะครับพี่น้อง นั่นก็คือ อิหยังก็ล่ะ ไฮโดรเจน คาร์บอน แล้วก็ออกซิเจน ซึ่งพืชจะได้จากน้ำและก็อากาศนะครับ อันนี้บ่ต้องไปหาใส่ นักวิชาการเขายังบอกว่าไอ้คาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจนเนี่ย พืชต้องการในปริมาณสูง คิดเป็นถึง 95 เปอร์เซ็นต์พู้นเด้นะครับพี่น้อง ที่พืชต้องการนะครับพี่น้อง โอ้ ดีเด้ มันบ่ได้หาซื้อ <laughs> มันบ่ได้หามาใส่ มันมีในธรรมชาติอยู่แล้ว แล้วก็มีเพียงพอพร้อม คันให้ได้ซื้อได้หามาใส่นี่ ทุกข์เกษตรกรบ่คุ้มทุนแน่นอน เจ๊ง <laughs> นะครับ ดีที่ธรรมชาติซอยเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้สามธาตุนี่ ไฮโดรเจน คาร์บอน ออกซิเจนนี่มีอยู่ในน้ำ มีอยู่ในน้ำ อยู่ในอากาศ พืชเอามาใช้ได้นะครับพี่น้อง บ่มีปัญหานะครับ เบิดบ่เป็นนะครับ ไอ้สิ่งที่เฮาจะได้หามาใส่ก็เพียง 5 เปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับพี่น้อง 5 เปอร์เซ็นต์ที่พืชต้องการจากดิน จากไอ้ที่ต้องเติมเข้าไปนี่นะครับ มีเพียง 5 เปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็จะเหลืออยู่เท่าไหร่ 14 ธาตุแม่นบ่พี่น้อง ตัดสามธาตุแรกออกไป ซึ่งได้มาฟรีๆ ก็เหลืออยู่ 14 ธาตุ ไอ้ซึ่ง 14 ธาตุเนี่ยก็ต้องการมาก ต้องการน้อย ต้องการปานกลางต่างกันไป เขาก็เลยแบ่งเป็นธาตุอาหารหลัก อาหารรอง แล้วก็อาหารเสริม หลักก็คือต้องการหลาย รองก็ต้องการลงมาหน่อยนึง รองจากอาหารหลัก แล้วก็เสริมก็คือตัวเสริมนะครับ ไอ้คำว่าเสริมนี่บ่แม่นว่าบ่มีบ่ได้เด้ บ่มีก็ได้เด้ หมายถึงว่าถึงจะเป็นอาหารเสริม ถึงจะต้องการน้อย แต่ก็ขาดบ่ได้นะครับ เพราะว่าธาตุอาหารพืชนี่มีความสำคัญทุกธาตุนะครับพี่น้อง เพราะว่าหนึ่งละนะครับ สำคัญแบบใด หนึ่งละพืชขาดบ่ได้ ถ้าขาดจะแสดงอาการผิดปกติทันที ใบหงิกใบงอ บ่ติดหมาก บิดบิดเบี้ยวเบี้ยว โทรม ตายนะครับ ต่อมาเขาบอกว่าแต่ละธาตุทำหน้าที่เฉพาะในการเจริญเติบโตนะครับ ไนโตรเจนก็สร้างใบ ฟอสฟอรัสสร้างฮาก สร้างตาดอก โพแทสเซียมลำเลียงแป้ง ลำเลียงน้ำสะสมอาหารก็ว่าไปนะครับพี่น้อง แคลเซียมทำให้พืชแข็งแรง ซัลเฟอร์กำมะถันสร้างรส สร้างกลิ่น สร้างสี แมกนีเซียมเฮ็ดให้เขียวงาม สร้างคลอโรฟิลล์ ว่าไป มันเป็นหน้าที่ของไผของมันนะ แล้วก็แต่ละตัวเนี่ยจะทำหน้าที่แทนกันไม่ได้นะ โอ้ย แคลเซียมบ่อยู่ <laughs> ให้ไนโตรเจนไปแทนได้บ่ ก็บ่ได้นะครับพี่น้อง โบรอนบ่มีใส่สังกะสีแทนบ่ได้นะครับ เพราะว่าแต่ละตัวมันหน้าที่เฉพาะของไผของมันเนี่ย มันบ่คือคนเนี่ย แม่ใหญ่มีบ่มาให้พ่อใหญ่สีไปแทนได้บ่ ไปขนไม้นี่ก็ได้คือกันนะครับพี่น้อง แต่ว่าธาตุอาหารพืชนี่มันเฉพาะของไผของมัน ใช้แทนกันไม่ได้นะครับพี่น้องนะครับ ใช้แทนกันบ่ได้นะครับ ฉะนั้นเขาจึงบอกว่าจะขาดตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้ ถ้าขาดตัวใดตัวหนึ่ง พืชแสดงอาการผิดปกติทันทีนะครับพี่น้อง เหตุที่เขาแบ่งเป็นหลัก เป็นรอง เป็นเสริม ก็คือความต้องการของพืชมากน้อยต่างกัน อย่างเช่น พืชต้องการไนโตรเจนนะครับพี่น้อง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 1.5% นะครับพี่น้อง 1.5% ในขณะที่โมลิบดีนัมซึ่งเป็นธาตุอาหารเสริมนี่ พืชต้องการเพียงนิดเดียว ถ้าคิดที่เปรียบเทียบก็คือ พืชต้องการไนโตรเจนมากกว่าโมลิบดีนัมถึง 10,000 เท่า คันไนโตรเจนส่ำโป้มือ โมลิบดีนัมก็สิส่ำใดล่ะ ส่ำขี้เล็บ <laughs> นะครับ แต่ว่าขาดบ่ได้นะ ถ้าขี้เล็บก็ได้นะครับ แมกนีเซียมซึ่งเป็นธาตุอาหารรองเนี่ยนะครับ พืชมีความต้องการมากกว่าทองแดงนะครับ ทองแดงซึ่งเป็นพืชอาหารเสริมเนี่ยถึง 40 เท่าจังซี้นะครับพี่น้อง เขาเจ้าก็เลยแบ่งเป็นอาหารหลัก อาหารรอง อาหารเสริมนะครับ ต้องการมากน้อยต่างกันนั่นเอง แต่ขาดบ่ได้นะครับพี่น้องนะครับ แต่อยู่ในดินทั่วๆ ไปนะครับพี่น้อง ส่วนมากแล้วจะขาดธาตุอาหารที่เป็นตัวหลัก ซึ่งพืชนำไปใช้หลาย เช่น ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนะครับพี่น้อง อันนี้พืชขาดแน่นอน บ่พอแน่นอนในดิน เฮาก็จำเป็นต้องหามาใส่ เช่น เฮาซื้อปุ๋ย เฮาเฮ็ดปุ๋ย เฮ็ดหยังใส่เสร็จละนะครับ ส่วนอาหารรองนะครับ ดินบางประเภทก็มีธาตุอาหารรอง อย่างเช่น อยู่ในดินเหนียวจะมีโพแทสเซียมนะครับพี่น้อง แต่ว่าพืชมันเอาไปใช้บ่ค่อยได้ ก็จำเป็นต้องอาศัยจุลินทรีย์เป็นตัวช่วยละลายโพแทสเซียมนะครับ อยู่ในดินทั่วไปมีฟอสฟอรัสนะครับ แต่พืชเอาไปใช้บ่ได้ก็จำเป็นต้องอาศัยจุลินทรีย์ละลายฟอสฟอรัสนะครับ แต่ที่จะขาดเนี่ยก็คือขาดไนโตรเจน ที่จริงในดินมีไนโตรเจนบ่มี แต่ว่าเนื่องจากว่าธาตุไนโตรเจนเป็นธาตุที่สูญเสียง่ายนะครับ ไปง่ายครับ มาง่ายไปง่าย กินทันก็ทัน กินบ่ทันก็ไปอาลอดนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องหามาใส่ ส่วนธาตุอาหารเสริมแปดธาตุนั่น บ่ว่าจะเป็นทองแดง สังกะสี เหล็ก โมลิบดีนัม โบรอน โบแรน คลอรีน อีหยังนี่กองนี่เกินหมดนี่ ปกติในดินจะมีเพียงพออยู่แล้วนะครับ แต่มีปัญหาตรงที่ว่าพืชจะเอาไปใช้ได้บ่เท่านั้นแหละนะครับพี่น้อง พืชจะเอาไปใช้ได้หน่อยหลายส่ำใดนะครับ อันนี้ก็แม่นไปหาจุลินทรีย์ละ คันบ่มีก็เสร็จนะครับ ฉะนั้นนะครับ นอกจากบรรดาธาตุต่างๆ ซึ่งเป็นทั้งอินทรีย์ทั้งบ่อินทรีย์นี่นะครับ จุลินทรีย์จะมีบทบาทเฮ็ดให้เอาธาตุอาหารไปใช้ได้หน่อยละหลาย เขาเอิ้นว่าจุลินทรีย์ละลายแร่ธาตุในดินนะครับพี่น้อง ซึ่งก็มีหลายตัว ที่พี่น้องเห็นๆ กันอยู่ในนี้ครับ แทบทุกตัวนั่นแหละที่มีคุณสมบัติแบบนี้นะครับ บ่ว่าจะเป็นแบคทีเรียสังเคราะห์แสง เป็น EM เป็นหน่อกล้วย เป็นจุลินทรีย์บาซิลลัสซีเรียส เจ้าปวก เจ้าเปียก หมู่นี้แม่นเบิดนะครับพี่น้องนะครับ ฉะนั้นนอกจากดินจะขาดธาตุอาหารไม่ได้แล้ว ต้องขาดจุลินทรีย์ไม่ได้ เป็นของคู่กัน มีแต่ธาตุอาหารบ่มีจุลินทรีย์ พืชก็เอาไปกินบ่ได้ มีแต่จุลินทรีย์บ่มีธาตุอาหาร พืชก็อยู่บ่ได้อีก ฉะนั้นระหว่างจุลินทรีย์ หรือสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ในดินกับธาตุอาหารต้องมีความสัมพันธ์กัน มีจุลินทรีย์หลาย พืชเอาธาตุอาหารไปกินได้หลาย มีจุลินทรีย์น้อย พืชเอาธาตุอาหารไปกินได้น้อย บ่มีจุลินทรีย์เลย พืชเอาธาตุอาหารไปกินได้บ่ครบนะครับ อาจจะเอาไปกินได้บางตัว เช่นไนโตรเจน ซึ่งเพิ่นไปง่ายมาง่ายนี่ พืชอาจจะเอาไปกินได้อยู่ แต่ตัวอื่นนี่อาจจะจ่อยมั่งนะครับ ต้องอาศัยจุลินทรีย์นะครับพี่น้อง นะครับ ฉะนั้นต้องมีความสัมพันธ์กัน เป็นหยังจั่งได้บอกตลอดว่า ดินนะครับ ต้องเป็นดินอินทรีย์ อินทรีย์ก็คือดินที่มีปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก มีอินทรีย์วัตถุ เพราะว่าจะได้เป็นแหล่งอาหารของจุลินทรีย์ และก็เป็นแหล่งอาศัยของจุลินทรีย์นะครับพี่น้อง ก็สังเกตว่าเกษตรนะครับ ท่านที่ทำเกษตรเคมีล้วนๆ นะครับพี่น้องนะครับ อาจจะได้ผลดีในช่วงแรกๆ ต่อไปแม้นจะใส่ปุ๋ยสูตรยี่ห้อดีๆ ธาตุอาหารสูงหลายปานใดก็ตามนะครับ แต่หากดินบ่มีอินทรีย์วัตถุ ดินบ่มีจุลินทรีย์ ปุ๋ยนั่นก็แทบจะบ่มีความหมายนะครับ เป็นการลงทุนที่สูญเปล่านะครับพี่น้องนะครับ ฉะนั้นมันต้องควบคู่กันนะครับ <coughs> เอา มื้อนี้เอามาบอกปันฟังเกี่ยวกับความสำคัญของธาตุอาหารพืช ความสัมพันธ์ระหว่างธาตุอาหารพืชกับจุลินทรีย์เนาะนะครับ มันเป็นของคู่กันนะครับ มันคือขาสองข้างละ ต้องไปพร้อมกัน คันมีข้างเดียวไปยากแน่นอนนะครับ <coughs> อีหยังล่ะ คันมีสองนี่ง่ายโลดนะครับ <laughs> มันแม่นบ่ล่ะ เมียสองง่ายบ่ สาวทุ่ง เออ บ่ง่ายเด้อเนี่ย <laughs> เสี่ยงสูง นะครับ อ่ะ คลิปนี้พ้อพี่พ้อน้องเพียงแค่นี้ซะก่อนนะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆ พ้อกันใหม่ ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่ง แล้วก็ฝากเข้าไปติดตามในช่องสาระน่ารู้คู่เกษตรไทยนะครับ จะได้เอาสาระน่ารู้เกี่ยวกับดินกับปุ๋ยเนี่ยลงไว้ให้พี่น้องเฮาเขาได้ไปเบิ่งไปอ่านกันอีกช่องทางหนึ่งเนาะนะครับพี่น้อง คลิปนี้เท่านี้พี่น้อง สวัสดีครับผม
ถ่ายคลิปเปิดตัดผักเปิดว่า